สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun ทรี ดี อัปเดตอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอาวุธสุดท้ายใน Pixel Pass ใน Backroom Season นะครับผม หลังจากที่ผมได้รีวิวอาวุธสองซีซั่นนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เลยอาวุธสุดท้ายเป็นอาวุธ challenge นะครับผม โดยจะผมจะทำความรู้จักกับอาวุธเหล่านี้ว่าเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะได้อาวุธใหม่นี้นี้นะครับผมคุณจะต้องปลดล็อก Pixel Pass หกร้อย สีทองก่อนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับผม แล้วส่วนภารกิจข้างล่าง ห้า อย่างเหล่านี้นะครับ ผมก็จะอธิบายแบบทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุณจะต้องผ่านนะครับ ภารกิจแรกเล่น map Teamfight โดยใช้อาวุธที่มีชื่อว่า Rosie Daily นะครับผมผมก็รีวิวไปแล้วนะครับในคลิปต้นๆนะครับผมให้คิวหกสิบนะครับผม ภารกิจที่ สอง เล่น map Deathmatch สะสมแต้มสกอร์ เก้าหมื่นห้าพัน point นะครับผม ภารกิจที่ สามทำภารกิจ Pixel Pass ให้ครบถึง หกสิบเก้า นะครับผมเลเวลนั่นเอง ภารกิจที่ สี่ เล่นชนะ สาม ครั้งติดกันโดยใช้อาวุธระดับ Legendary โดยที่ไม่เปิดสัตว์เลี้ยงและห้ามใช้อุปกรณ์เสริมนะครับผม และภารกิจสุดท้าย map ชนะ map ไหนก็ได้ที่สิบ ครั้งนะครับผม เมื่อคุณทำภารกิจให้อย่างเหล่านี้นะครับ คุณก็จะได้ปลดล็อกของรางวัลทั้ง สอง อย่างนะครับผมไม่ว่าจะมีทั้ง skin ด้วยนะครับผม ส่วนอาวุธนี้นะครับผมมีชื่อว่า Heart Maze นะครับผมมีความเป็นภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธชนิด เป็นปืนกลระดับเทพยิงเร็ว เก้าสิบแปด บรรจุ ห้าสิบ เดินเร็ว หกสิบห้า สามารถดูดเลือดได้ทำให้ศัตรูตาบอดรวมถึงการ reload แบบหายตัวได้นิดนึงนะครับผม รวมถึงผ้าคลุมใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมจะเป็นแบบ ความสามารถของมีชื่อว่า Cape of Rolius นะครับผม อันนี้ก็อ่านผิดหรือถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนความสามารถของผ้าคลุมเหล่านี้นะครับ มันจะไม่ธรรมดานะครับผม โดยผ้าคลุมนี้นะครับผมความสามารถก็คือสามารถเดินเร็วได้ดีขึ้น แล้วก็โดดสูงด้วยนะครับผม รวมถึงการสถานะติดเวลาศัตรูยิงหัวปุ๊บจะแบบไม่มี headshot เลยนะครับผมก็คือแบบยิงตัวแบบยิงหัวเท่ากับแบบโดนโดนตรงตัวเต็มๆนะครับผมอันนี้ก็คือแบบข้อดีของผ้าคลุมหายากอีกอันหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือแบบต่างกับในผ้าคลุมแบบต่างทำเองมันยังไงนะครับผมคือถ้าเกิดว่าผ้าคลุมแบบทำเองเนี่ยมันจะเดินได้ค่อนข้างแบบระดับปานกลางนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ใช้ผ้าคลุมอันนี้นะครับผมก็จะสามารถแบบเดินเร็วได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็โดดสูงด้วยนะครับผมอันนี้ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun ทรี ดี เก่าๆสามารถกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือปืนนี้สามารถซูมได้นะครับผมเป็นปืนกลปืนหนึ่งนะครับผม อืมยิงจะแบบซูมได้โอเคโหลดขณะหายตัวได้ โว้ศัตรูหายตัวนี่แน่ ศัตรูหายตัวก็ยิงสิครับ โอ้ธนูต้องระวังแหละเพราะว่าปกติธนูเนี่ยยิงโคตรแรงมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้อาวุธประเภทระเบิดใส่อัด ธนูนะครับผมมันก็มีโอกาสแบบได้เปรียบนะครับผม ถือว่าเป็นกรณีแบบยกตัวอย่างนะครับผมหากว่าเรายิงใกล้ๆก็ตามนะครับก็จะแบบสามารถแบบได้เปรียบศัตรูนะครับผมเห็นไหมต้องแบบมันเป็นจังหวะของแบบธนูนะครับผมนี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่ใกล้มากนะครับผมปกติธนู reload ปุ๊บมันจะแรงมากนะครับผมรุนแรงมาก เห็นไหมถ้าเกิดเวลาเปิดก่อนได้เปรียบมันก็สามารถแบบ ชนะได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังดีๆว่าแบบปกติเจอศัตรูที่แบบประชิดตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่รู้ตัวเลยนะครับผม รวมถึงทริคสปาวสลับปืนเนี่ยอันนี้ก็จะแบบ มันก็ต้องมันก็ต้องระวังดีๆนะครับผม ส่วนใหญ่ปืนนี้นะครับเอานี้ก็ไว้เล่นแค่แบบสกัดแบบ ศัตรูยิงยากขึ้นนะครับผมหากว่าศัตรูบางคนใช้ เอ่อใช้อุปกรณ์เสริมแบบกันตาบอดอันนี้ก็ถือว่าแบบไม่ไม่มีเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถดูดเลือดได้นะครับผมอันนี้ก็อยากจะเห็นว่าแบบดูดเลือดทั้ง เลือดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเกาะผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ศัตรูยิงตรงให้เกาะหายไปก่อนนะครับผมลองดูดีก่อนดูว่าเขา เอ่อโอ้ธนูธนูธนู โว้ธนูใจเย็นๆโอเคใจเย็น เดี๋ยวผมปรับเป็นสีเขียวก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบเห็นชัดๆนะครับผม เห็นไหมครับผมเหมือนจะดูดเลือดก่อนนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบอีกรอบนึงนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าดูดเกาะจริงหรือไม่ ดูดเกาะได้นะครับผมเห็นไหมฝั่งฝั่งซ้ายก็จะคล้ายๆกับปืนของ ปืนในเทศกาลนะครับผมเป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเป็นปืนนี้ก็เป็นของระดับเทพนั่นเอง ส่วนใหญ่ถามว่าปืนของในเทศกาลเนี่ยเอาไว้เน้นเรื่อง damage มากกว่านะครับแต่ต่างกันแค่ปืนเนี่ยมันทำให้ศัตรูแบบตาบอดนะครับผมส่วนตัวถามว่าปืนที่เป็นแบบแนวแบบติดสถานะความโกรธอันนี้ก็ถือว่าแบบมีประโยชน์นะครับผมเอาไว้เล่นแบบศัตรูแบบ แบบแบบฆ่าศัตรูแบบได้แรงขึ้นนะครับผม เห็นไหมเอฟเฟกต์ตาบอดแบบ เหมือนเป็น เป็นเส้นแบบแบบดูดิเหมือนเป็นแบบเป็นเส้นเออดูดิเห็นไหม อืม ส่วนใหญ่ปืนนี้ก็ไม่ได้เน้นความแรงนะครับผมแต่กระสุนจะน้อยมากผมก็เลยใช้โมดูลสีเขียวแบบเพิ่มความแรงนะครับผมเอาแล้วก็มีคนบางคนออกเกม อันนี้คือแบบถ้าว่าเราได้เปรียบนะครับผม ยิ่งใช้อาวุธแบบแรงๆเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็อาจจะแบบออกเกมบางนะครับผมแต่โชคดีผมก็มี มีทีมเราแบบดีๆนะครับผม ส่วนกระสุนก็ผมหมดแล้วนะครับผมผมจะ หากระสุนกระสุนก่อนถ้าไม่มีกระสุนผมก็ใช้โมดูลสีเขียวแทนนะครับผมเพราะว่าปืนนี้มันต้องต้องใช้กระสุนด้วย ในการในการสู้ต่อคู่ต่อสู้นะครับผม headshot ได้เห็นไหม อืม ลองไปอ้อมอีกฝั่งหนึ่งโอ้เจอธนูสวัสดีครับแล้วก็ออกเกม <laughs> สงสัยแต้มผมน่าจะเยอะ เยอะคือเยอะเอง นี่ผมไม่ได้เล่นแบบจูแกนสปานะส่วนข้างล่างที่เป็นบีเป็นเซตเลเวลสามสิบเจ็ดกับเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่สามารถแบบมีโบนัสนะครับผมไม่ว่าจะมีการตาบอดกันไฟไหม้กันเลือดไหล แล้วก็การติดสถานะ เลือดไหลนะครับผมอันนี้ก็แบบอีกปืนหนึ่งที่แบบ อยากจะแบบเอาไปป้องกันตัวมากกว่านะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมผมก็ได้รีวิวไปทั้งหมดแล้วนะครับผมสามารถก็อยากก็ย้อนกลับไปดูคลิป เก่าได้เลยนะครับผมผมก็ได้ทำไป ย้อนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าผ้าคลุมนี้กันดะกัน headshot เสมอยังกับกัดกัน หมวกกันน็อกนะครับผมอันนี้ก็ แบบเปิดเปรียบเทียบนะครับผม การ headshot ก็เท่ากับการแบบยิงหัวนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนตัวถามว่า ในในภารกิจในห้าอย่างนี้คิดว่า ส่วนใหญ่ผมเอาอะไรมากที่สุดสำหรับจำเป็นมากที่สุดผมว่านะเอาผ้าคลุมจะดีกว่านะส่วนปืนนี้ก็ว่าเล่นแบบเพื่อเป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับผม นี่นะ ยิงหัว ดูดเลือดและเกาะมาดูดเกาะมา ดูดเลือดโหลดก่อน อันนี้ดูดเลือดและแล้วก็กำลังจะดูดเกาะอยู่นะครับผม ยิ่งเจอทิวแกนสปาเพิ่มมันก็เล่นแบบสกัดเฉยๆนะแต่ไม่ได้เน้นแบบแรงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเรายิงหวนแบบจ่าๆนะครับผมก็ถือว่าแบบแรงนะครับผม นี่ไงยิงหัวนี่ไงดูดเกาะเต็มหมดเมื่อกี้ผมยิงเลือดจนเกาะเต็มหมดเลย เห็นไหมครับว่าแบบมันก็มีข้อดีของปืนนี้นะครับผมแบบเจอแค่บอทปุ๊บมันก็ดูดเลือดสบายเต็มหลอดเลยนะครับผม นี่นะสกัดไว้ตาบอดนี่นะตาบอดเนี่ยเห็นไหมทำไมคู่ต่อสู้ตาบอดได้ อืมเอาคนนี้ก็นี่นะ ดูดเกาะมาโอ้โหเลือดเต็มหมดแต่เกาะ หมดกระสุนก็หมดด้วยครับผม จังหวะนี้ก็ต้องหากระสุนกระสุนก่อนใกล้ๆแถวแถวแม่มีแล้วแหละเผื่อมีถ้าไม่มีก็ต้องใช้บูดูสีเขียวแทนนะครับผม โอเคดีนะที่แบบปืนมันปืนนี้มันก็แบบเน้นเรื่องกระสุนด้วยนะครับผม ถึงแม้จะมันไม่ได้ มันก็ไม่เยอะนะครับผม ดีกว่าไม่มีอะไรเลย หามาแล้วจิวแกสบามาแล้วอันนี้เจอของจริงแล้ว แล้วกระสุนก็หมดด้วยครับผม นี่ไงเจอกระสุนกระสุนแล้ว เก็บสิครับนี่ หมดกลับปกติ โหสี กระสุน infinity นี่ สกัดไว้สกัดไว้ เฮ้ยพึ่ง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  ไม่ทัน แต่วิ่งก็ค่อนเร็วนะบอกไว้ก่อนผมใช้ผ้าคลุมใหม่ที่สุดมันก็วิ่งเร็วผสมกับเกราะห่วงยางนะครับผม นี่นะโอ้ยป้อมปืนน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 น ป้อมปืนดีพังป้อมปืนดีได้ได้พออย่างเงี้ยเออโอเคหมดปัญหาแล้ว เจอเจอป้อมปืนปุ๊บต้องไถยิงแล้ว บางทีก็รู้สึกแบบมันอุปสรรคขวางอยู่นะครับผม ยิงจากข้างบนนี้เอาธนูมาแล้วอีกเอาอีกแล้วธนูเล่นบ่อยเกินดีนะที่เป็นแหม่มไม่ใช่แหม่มเรือถ้าแหม่มเรือปุ๊บสู้ยาก แต่แหม่มยังยังพอโอเคอยู่นะครับผม อืม เกาะเต็มหมดฮะ นี่แค่บอทนะเนี่ย เกาะอ่ะดูดเกาะมาดูดเกาะมาเอ้ยดูดเลือดดูดเกาะมา ดูดไปดูดมาอ่าโอเค อืดขึ้นเราอืดขึ้น อ่าถึงแค่สปาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนหลุมดำหลุมดำหลุมดำ ตาบอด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  นี่แน่สกัดไว้สกัดไว้นี่แน่ ลุมมาลุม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  <laughs> ดีนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าปกติทีมทูแกนสปาโดนอัดแต่ปืนผมก็ขนาดที่ผมรีวิวอยู่ก็แบบจะเสียเปรียบนะครับผม ถือว่าผมโชคดีมาก อืม เอาให้บินอย่างเงี้ยต้องยิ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 งทิ้งเอาไม่ทันโอ้มีบอทมาขวางอีก โอเคนี่คือปืนกล เป็น Heart Maze นะครับผมอันนี้ก็เป็นชื่อตรง ตรงตัวนะครับผม โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ไม่ได้ก็แบบเอาไว้เล่น เป็นสาย support มากกว่านะครับผมอันนี้ก็ถือว่าหากว่ามีเพื่อนมาร่วมเล่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าแบบได้นะครับผม ยิงลงมาลงมาลงมา ลงมาคุยก่อนนี่นะ โอ้ยพึ่งพึ่งโอเคนึกว่าพึ่งนึกว่าพึ่งพืชพึ่งทีมตรงข้าม อ่าวางปั๊บโอ้โห อย่างนี้ต้องพังพังหน่อยพังไม่พังโอเค อืม สกัดไว้สกัดไว้นี่แหละ เดี๋ยวได้บนเลยไม่ใช่ล่างนี่หว่า ดูผิด พึ่งพึ่งพึ่ง ยิงตรงนี้ได้โอเคเจอจุดเหมาะนี่แน่ โอเคบุกโอเคเจอบุก นี่แหละ ตาบอดนี่ แล้วก็แย่งคิว มั้ง อืม หมดกระสุน ในบ้านเงียบ เช็ค โว้วสวัสดี อืมเฮ้ย อืมไม่ทัน บุกในบ้านนั่นแหละ <laughs> เข้าไปในบ้าน เออ เอาออกหลุด โอเค ยิงจากดัดโอ๊ย อืมโดดข้ามหัวแหละ อืม อืมไม่ทัน ถุยแคนสปามาเยอะแหละ พึ่ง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 นั่นเล่นพึ่ง บ่อยเกิน เก็บเก็บเกาะ อืม ขนแล้วก็โดนปืนระเบิดอัดหน้า ยิงเอาไป อืม ตอนนี้ครับตอนนี้ผมบินอยู่นะครับผมแล้วก็ใช้ skill กระสุนไม่มีจำกัด ซ้ายหันขวาไม่มี พึ่งพึ่งพึ่งและ อืม ถึงแม้แต้มผมมันจะน้อยนะครับผมก็ไม่เป็นไร เช็คซ้ายขวา เจอคน ฮะฮะ นี่ไงยิงหัวดับเรียบร้อย เฮ้ยก็ยังชั่วอย่างนั้นก็ ก็ก็ใช้ได้นะครับอาวุธนี้ใช้ได้นะครับผมโอเค ถือว่า จากที่ผมใช้ปืนนี้เอาไว้แบบเล่นแบบเล็กๆก็ยังดีนะถ้าเกิดเจอพวกแบบกลุ่มจูแคสปาวอัดลุมอะไรปุ๊บผมก็แบบสู้มันได้นะครับผมโอเคก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรหลังจากดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ